สวัสดีนุช เราชื่อไข่ เป็นแมวจร
สิเมื่อนำบ่ฮะ คันสิเมื่อมื้อแลงก็ท่าอยู่นี่เด้อเลิกเวียกแล้วสิมาเอาเด้อ เห็นบ่ เออท่าอยู่นี่เด้อเลิกเวียกสิมาเอา แมวจร เออท่าอยู่นี่เลิกเวียกสิมาเอาไปเวียกก่อน เห็นบ่ หั่นหั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มื้อแลงยังสิมาเอาอยากเมื่อแล้วอยู่นี่เด้อสิมาเอาเด้อ ไอหมา อีเหมียว บ่เห็นจักไปทางใดเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงฮ้องอยู่ เลิกงานแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งมันเบิ่งน้องแมว สิไปเบิ่งมันว่ามันยังอยู่บ่ ไปเบิ่งกันเลย อ๋อท่าอหลีเลย อยากเมื่อนำอหลี ไปลูกเมื่อปะ เมื่อนำแม่บ่ปะ ฮะมานำแม่ฮะคันแล่นนี่สิเมื่ออยู่บ่ สิเมื่ออยู่บ่ไป ไปเมื่อไป เมื่อไป เมื่อเนาะ เมื่อบ่ เอ๊ะเมื่อบ่ สิเมื่ออยู่ในอีแม่ฮะ สิเมื่ออยู่ในอีแม่ไปไป จะกลับบ้าน กลับบ้านกับแม่
หอมแก้มกันแล้ว
ฮะอีฝ่ายยานซ้ำไอ้ลักเฮ็ดกับน้องเด้อลูก ยังบ่ได้ต้มปลาให้มันซ้ำ
เออ ใหญ่ปะโถแล้ว แม่ทึกติ
กินแม่ข้าวหา ให้กินมันย้านบักลักนี่นะ
กาวมันออกละ
มันอยากกินข้าวอยู่
เออมันบ่ได้กินข้าว
มันอยู่นะสิได้
อยู่ในหลังอันตลาด
อาบน้ำก่อนเด้อ อาบน้ำสิอาบก็ได้
กินได้ไหม แม่กูดมาแล้วอุ๊ย แม่นบ่กูดลูกโตกูดฮะ แม่นบ่ บ่แม่นลูกค่อยอันนี้มันน่ะ ให้แม่ แม่สั่งเท้าแดง บ่ได้เหลือ ຮີບກິນລູກ ຮີບກິນ. แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่ โอ้ย จักติดแข้ว หิวแฮง
ตื่นมาก็กินข้าว แซ่บบ่ แซ่บบ่